สิให้เฮาเฮ็ดจังได๋บัดนี้คันเฮือนซ่านแล้วสิให้เฮาเฮ็ดตัวใดพอบอกเฮาดีกว่า
คำปรึกษาบ่
โหครับปรึกษา
อ่า โดย
อยู่
พอบอกเฮาดีกว่านี่
ให้ให้เฮือนแล้วก่อนจังว่ามัน
โดย
เออ
ก่อนมันก็บ่
นะโอเคพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในบัตรที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าท้องฟ้าแจ่มใสแล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อกี้นี่ยังฝนตกอยู่พี่น้องเนาะมาบัดที่นี่ ท้องฟ้าแจ้งจางปางบัดที่นี่เนาะอ่าเบิดผ้าเบิดผลแล้วบัดที่นี่เนาะ ฮะถือว่า แสดงความดีมุกดีใจเนาะกับทางบ่อสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามีข่าวดีเนาะอ่า
ไอ้กันเนาะ
ปลูกสร้างบ้านเฮือนซ่านบัดที่นี่เนาะ อ่าถือว่ามื้ออื่นเนาะทางสร้างเตรียมตัวมาลงมือพี่น้องเลยเนาะ มาทักทายสบายดีกันอีกเทื่อนึงเนาะ อ่าตอนนี้ทางบ่อสวนพี่น้องเนาะกำลัง เอ่อเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่เนาะ อืม
ด
พี่น้องีเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สบายดี เฮ็ดหัวบ่
สบายด
โอ้ยสีบายดีสบายดี โอ้ยเฮานี่คือ
แล้วก็จะว่าจัง
ร้อยแท้นี่
สมมันเนี่ย
งัวบ่ได้ย่านได้งัวซุ่ม
แล้วยังงัวเต้นขึ้นแล้ววะ
เอองัวเขาอีนางไม่ย่านงัวเขาแม่แม่
เออ
งัวบาด
ตัดเฮ็ดลักสักวะใหญ่ปานนี่
แต่แต่ที่รักบ่
โยว่าไปเนี่ยข่อยก็ได้เนาะ
ได้ตอกเลยนะ
เออได้ตอกเลยตียาดอก แล้วแล้วแต่เธอ
อืมมีแต่ว่าเราหามัดเอาเนี่ยอย่ามันรุดปูใช่โอ้ยนี่เด้ตะปูเก็บ
อืม
หามาหาบ่ให้
ไว้ได้แม่นน่ะ
เฮ็ดรักบ่เอาเฮ็ดรักให้เอาบ่ให้
แล้วแต่เจ้าเด้อเฮ็ดแล้วแล้วยาดอก
แต่เนาะ
อืม แล้วยาดอกมันแล้วเลยเด้ดุมั่งดุถอดมันเห็นจัง คันเฮ็ดลักก็ได้ได้สองลักแม่น
มัดเอาเนาะ
มัดจองเจ็บของหัน
เออมัดเอา
เดี๋ยวเราบังคักแล้วก่อนเป็นได้เพื่อจม งัวกัดงัว อย่าง
โอ้แม่นบ่กินจนให้ได้ชวนได้กินนี่ พักกินงัวแล้ว
ผักกินงัว ผักกินงัวแล้วเฮ็ดบ่แล้วเนาะ
แม่น
อ่าผักกินงัวสร้างว่าเพิ่นสิได้
อืมแม่กินจนร้องไห้เราอ่ะ พอกินเนี่ยฉันบ่ได้ให้บ่
เสียดายอยู่แล้วก็เฮ็ดจังได๋หาย
เห็นได้มันได้กินเลยเนาะ
คือว่า คันเป็นจังซี่เฮาบ่หายเมียดอกอันนี้คือว่าเฮาเฮ็ดบ่แล้วเด้
บ่โทษไผเนาะ
เออบ่โทษกันแบบว่ามัน เฮาเข้าประตูแล้วเข้าไปเอาผักเอาหญ้าเปิดปะแบบจังซั่นเฮาอยากบอกอยู่เมีย
อืม
แบบเฮาแบบเมียลืมมันนะ
เออเออเออ
อันนี้คือว่ามันเฮาก็บ่หาย จังซี่
มีมีความผิดนำกันเนาะ
เออมีความผิดนำกัน
อืม
แยงอยู่ดิ แยงหลาย
ไป ถือว่าเฮ็ดให้มันแล้วบัดนี้เนาะ ให้มันแล้วถือว่าโอเคโลดบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย ฮาโต
มันแย่งคัก
อืม ลักบ่ไอ้สวนนี่มาเฮ็ดลักบ่
เออมาเห็นละ
อืมเป็นตะมันแท้ใหม่ก็ได้ไม่หิว
มันเป็นเลยนะ
เออติดเลยแหละชุมนี้นะ
แต่มันก็ คือแบบ
อืมคักอยู่คักอยู่เนาะ
เป็นเลย
ติดเป็นต้นเลย พี่น้องเอ้ย
คือหักแก้ว
อืม
ถึกหักเลย
หักไม้บ่
ไอ้ฮอนใช่ไรแต่ฮอนอากาศจะกล้าเปียกเกมหักใหม่ เอ็ดออนจ้าดอยฮะ
เหมือนเสียงแบ่บ่
เออ
เสียงแบ่ได้น่ะ
ตื่นเสียงแบ่ อากาศออนจ้าดอยเด้อน้องฮอนเด้อ
ให้แง่ๆเนาะ เออ
ออนจ้าดอยจะเจ็บเท้าปลายวัดกัน
หิวข้าวหิวน้ำไปจัก เนาะ
นอนตื่นแต่นอน
อืม อ่า
เอามาไม่เปรี้ยฮะมา
เออมีคนนั้นในหุ่นเลย
บ่
เออในมะคุง
เออในมุงใครแน่ข่อยอันอุกใจในผักบัวอันที่ข่อยว่า เออ ข่อยเห็นแต่น้ำเพื่อนสาวอ้วนแล้ว เพื่อนสาวอ้วน
บ่
สาวอ้วนเบานั่นเด้เบาหยังเบา อ่าเบาหยังล่ะอยู่ บ่โหดสาวอ้วนบ่โหด
บ่โหดก็สะอ้วน
แม่นน้าเพก
เออ แม่นแล้วเนาะ
แม่น
ในผักบัวดิ
ในผักบัว
โอ้ยจนแกงหัวปับปับเขา
อืมอยู่ไสน้อดีเอาข่อยอยู่เนาะมันมีอยู่บ่ว่าได้ผักบัวเกิดมาท้องพ่อท้องแม่บ่เคยเห็นได้ว่าซั่น
เคยเห็น จน อายุสักปลายไปเลยดิ
แม่
เฮาก็บ่เคยเห็นเห็นแต่ดอกมันนะ
บ่
อ่าฉันดอกนี่เห็นเนาะ
เออโดย
ดอกกับหัวนี่กับใบนี่เห็นอยู่แต่ว่า
ในมันบ่เคยเห็น
ในนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ในนี่
โดยหักก็มีใน
มีมี เออ
ลองซับมัน หาหาเงินมาจ้ะ
แก๊กแก๊กติ
อ่านเอาอยู่บ่
เออ
โยคันพ่อลีก็สิเอาได้ชวนเด้บ่ได้ว่า
บ่อ่านนะ
เราว่าบ่หาเนาะเราอะ
บ่หานนะ ข่อยเอาเอง
เนาะบ่ยากหรอกเรื่องนี้ติ
อืม บ่ยากดอกคันเลือกนี่นะ เดี๋ยวสิรับอืมประมูลเอง
<laughs> บ่อ่านเอาดอกคันว่าเป็นให้เงิน
อืม
ใช่แล้วไงยันถือระเบิดเลยที่
<laughs> เจออัน คุมระเบิดติข่อยว่าเซไปอีก
โอ้ยเนาะ
ยังมีระเบิดนะ
ว่า
โดย
ตะกี้มันเป็นป่าบ่อันไอ้สวนตะกี้
ตะกี้ฮะ
น้ำนี่นะ
น้ำนี่ฮะ
เออ มันเป็นป่าไปดงบ่เดินเจ้านี่นะ
เออ บ่ได้โอ้ยบ่ได้เว้าเป็นป่าเป็นดง
บ่
อืม
เป็นดงคือหลาย
อืม
กุกไม้หลายกุกอะล่างอะไรแถวนี้
เออ เลย
กุกบกกุกอะล่างหลาย
โอ้เฮ็ดเตาคักแน่กงกลาง
เนาะ
แต่ออกมาทำบิดก็เฮ็ดเตาเฮ็ดทานได้นี่
อืมเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดบ่
เดี๋ยวนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดไปตรงนี้แหละ
อืม
อ้าว
อืมอืม
สมมุติว่าเฮือนชานแล้วแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
เขามีเขามีน้ำอยู่เฮาอยากพัฒนา
บ่ อ๋อบ่ชวน
ฮะ
คิดว่าเฮือนชานแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
จักสิเฮ็ดอิหยังสิให้ลูกไปได้ได้ร่ำได้เรียนสิส่งลูกให้ได้เรียน
อืม
แล้วก็สิเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของมีอยู่มีกิน
อืม
ตลอด
อืม
อยากเปลี่ยนปะความจน
บ่
เว้าจั่งซั้นซะ อยากเปลี่ยนอยากปะความ
เออและและและเฮ็ดและเฮ็ดอาชีพหยังล่ะบัดที่นี่
วางแผนแล้วบ่ เออ คิดว่าแนวใด
ว่า
วางแผนไว้ว่าสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะ
เห็นว่ามันจั่งเอ้าเนาะบ่เวีย
อาชีพก็เฮ็ดนาแหล้วอาชีพเรา
เอ
อืม
อ
<laughs> คนพ่อแม่
อย่าว่าเจ้ายันว่ามีอาชีพเสริมอยากเสริมเขาอีก
เฮ็ดนาแล้วก็เสริมก็ สิปลูกนั่นปลูกนี่ขาย
อืม ปลูกผักปลูกหญ้าไปซั้นแหล้วเนาะ
พอได้ส่ง โดยพอได้ส่งให้ลูกเรียน
อืม
แล้วก็ จั่งซั้นแหละ
อืม
ปลูก อยากมันสิจั่งใดอนาคต
เลย
ไปซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
รุ่นไปแล้วมุ้ยไผพูดได้เนาะเออว่ากัน
แม่นเบิ่งอนาคตว่าซั่นติ
พี่น้องเอ้ย
เราก็อยาก อยากเซาแหละเฮ็ด ถ่านก็ไม้ก็หมด
อืม
เอ่อสิเฮ็ดแบบ อนาคตแบบ
เลย
แบบ อยากเปลี่ยนปะความทุกข์ยากจนหลาย
เลยเลย
อยากอยากปีนปะตัวจนจะปานนั้น
อืม
แล้วก็มันสิปีนบ่ได้
เลย
ญ้อนเราบ่มี
เลย
แนวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซั้นซะ
เออ
เลยเลย
มันบ่ได้
อ่านั่นนั่นแหละเนาะ
โดย
ตามความคิดข่อยนี่บ้าเนาะ มีหลายแนวอีกเฮ็ดอยู่ข่อย
มีได
บ่ดอก <laughs> อายเพิ่น
เออลักนี่พอเบิดอยู่บ่ลัก
เอา ลักนี่ว่ามาเปรียด้วยไปเก็ม
เนาะ
เอาลักกับ ตัดเอาน้ำมัน
เออ ว้างัวนำกินนี่เบิดเลยเนาะเกี้ยงแซะพี่น้องเอ้ย อืม หมดเลยพี่น้องเนาะกำลังงามเลยบักถั่วเนาะ กำลังงาม เกี้ยงเลยเนาะ เออเอาโทรักก็คือเอาใหญ่แท้ไอ้สวน
มันเฮาเนาะเนาะ
เฮาสิตัดเอาตัวนั้นแหละให้ผ้ากับผ้า
บัดเฮาใหญ่บัดลักน้อยๆนี่
ปนปนกันมีตัวน้อยมีตัวใหญ่
อืม
บ่
ตัวน้อยที่นี่บ่ขุดคุมก็ได้
จังซี่
แซมเอา
ตัวน้อยปน ผ้าผ้าเข้ามาก่อน
เอาแบบซี่ก็ได้นี่ถ้าเกิดว่ารักใหญ่ให้แล้วเอารักน้อยแซมถึงที่ก็ได้นี่
เออ
มันจังขึ้นแน่เนาะ
เออมันจังแม่นแน่
สิเสริมจังซี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้รักใหญ่เนาะ
แม่น
เออ เราสิแบบเฮ็ดแบบว่าไก่เขาก็แม่นหายใจออกบ่ได้นะ
<laughs>
เออรุ่นหายใจผืดพุ่นนะเบิ่ง <laughs> เนาะไอ้ชวนเนาะ
อืม
รุ่นหายใจผืด
<laughs> รุ่นใดดิ
เออ
โอ้ยเนาะ
เศรษฐีเนาะรุ่นแบบ
ที
อืม เฮ้ยโพนนี่ยังบ่ทันได้ปลูกหยังบ่นี่เหยียบบ่ได้
ยังบ่ทันได้มีหยัง
ปลูกพริกใช้เด้อโพนนี่เด้อคักไว้นี่ อืม ปลูกหมกพริกหมกเพชรใส่เนาะ เออโต พี่เนาะ
เฮ้ยอันพาเจ้าหุ่นอยู่ค่ะ
เครื่องปลูกของพังพี่น้องเนาะ เออ อืมต้นเคต้นหยังแล้วก็เอามาปลูกใช้บ่อนพระเจ้าปลูกงัวเนาะ โอ้ เบิ่งแน่บ่คำ ของเพ่งดูนี่
โอ้ขี้ปากงัว
ฝากงัว เต็มอยู่
แก้บ่ได้น่ะ
โอ้ยร้อนปานใดว่าบ่ร้อนนี่นะ
ม่วงนี่ก็เราเออเรามาปลูกตอนนั้นเนาะ
ผังเลิกโพด
ตอนตอนบ่จิตเพิ่นเอามาให้ตอนนั้น
แม่นนอกจากผังเลิกโพด
นั่นนี่เนาะ
แม่น
มันอมเลิกเลยก็นั่นซัดขึ้นเลยเนาะ
นั่นขึ้น อีกว่าจังได
เบิ่ง
คัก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 
อันโตไม้บ้านเรานี่ก็ย้ายสองเทื่อย้ายจัก
บ่ ใหญ่ดูลายตายเด้สวนเอ้ย หากกำลังสิติดใหญ่หากกำลังสิติดใหญ่ตายตื้มเด้อ เอาลงแล้วยังบ่แม่นบอลอยู่ที่สวน ได้ใหญ่อีกเนาะ
บ่าว เจ้าว่าเจ้าว่าสิเฮ็ดให้
อืม
สิให้เฮาเฮ็ดจังได๋บัดนี้คันเฮือนชาติแล้วสิให้เฮาเฮ็ดตัวใดพอบอกเฮานึกว่า
เฮ้ย คำปรึกษาบ่
ขอครับปรึกษา
เออ โดย
อยู่
พอบอกเฮานึกว่านี่
ให้ให้เฮือนแล้วก่อนจังว่ามัน
โดย
เออ
ก่อนมันก็บ่เป็นเลยเด้อ
แม่น
โดย
บางเทื่อเฮือนแล้วก่อนจะไปทางอื่นมีการมีงานเฮ็ดกะเฮ็ดไป
โดย
อ่า ว่าวางแผนไว้ว่าเออเฮือนแล้วเฮ็ดนู่นนี่นั่นบางเทื่อมันบ่เป็นจริงเนี่ยซะ
อืม
เออมีแต่เฮือนแล้วก่อนจังว่ามัน
โดย
อืม
กันแล้วกันเนาะ
เออจอยมันสิผิดหวังซ้ำซอกอะนะ เออ
บ่ผิดดอกเว้าก็ได้บ่เป็นหยัง
<laughs>
เฮาก็อยากได้ความรู้อยาก
และเฮ็ดทานแล้ว
เพื่อบ่ส่วนขอความคิดเห็นเนาะเออ ชี้แนะเราเด้อพี่น้องเด้อว่าให้เราเห็นหยังแต่สิว่าโอ้ให้เราลงบวชอยู่วัดเด้อ
โดย ไว้มาเอาได้จังซั่นนะ
คุณอาสิเอ้าบ่ได้เนาะ
เอา ปะให้
มี ป้าลูกป้าแม่อีกแล้ว
ปะให้ยับยับยับทานอยู่อยู่บ้าน บวชนี่เฮายอมแล้วคือศีลบ่ได้แล้ว
โอ้ยหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
เงินว่าเช็ดทานมันไหม้ก็ว่าไหม้ตอกเบิดแล้วเนาะ
ไม่ตอกก็หมดแล้วใหม่ก็ได้
อืม
เออ ถ้าแต่เก่าก็อาชีพหลักๆเลยก็แม่นเตาถ่าน
เฮ็ดเตาเฮ็ดถ่านและบ้านเฮาเนาะ
แบบนี้มันก็เฮ็ดเปิดทาอยู่เนาะ
แม่น
เราสตาร์ทตัวนี้ออกข้างเราเว้ย
เฮ็ดได้หลายบาทนี่ อันนี้บ่เวียดเว้าแล้ว
หนึ่งสองสามเอาเอาซ้ำนี่ห้าวเนาะซ้ำนี่
แม่นเฮามันขึ้นทับน้อยไปนั่นใครแหน่นี่มันปลาลืมเทิมโพดนี่
เอาออกบ่น่ะ
เฮาขานี่ก็สิว่านี่
เนาะหัวโปก็รีบเด้อเพิ่นนี่น่ะ
เออหัวโกโกลี่แม่นลีทั้งรูปนี่พอดีอยู่ทั้งรูปนี่ได้เรื่องอยู่ เออ
เยี่ยวขนาดเลยค่ะ
เออ
ลวดอันนี้ครับบ่ได้ขาดได้
เลย
คนใดคนหนึ่ง เฮาอยากได้ความเรียน
หมันเนาะ
อยากเฮ็ดหยังเด้สิให้ลูกเรียนต่อไปนี่
บ่
จังซั่นนะแต่ก็บ่ บ่จักเลยบ่จัก
อืม
บ่จักแนวสิเว้าเลยเคย
<laughs>
เคยถามผู้เดียวในใจเองแล้วบ่จักแนวตอบ
เออ
วางลูกโปเด้อนั่นน่ะ
ส่งได้เด้บัดเพิ่นเซาซอยนี่ สิส่งได้เด้สิให้ลูกเซาเฮียนนี่
อืม
เฮาสิเฮ็ดแนวใดเด้อาชีพเฮา
ตะปู
มานี่
ตะปูบ่แสนชื่อให้เห็นบ่
โดย
เออ บ่พอเอามาตอกก็ยาเด้อชวนเด้อไว้ตอกเฮือนก่อน
เออ
<laughs>
เนี่ยฉุกเฉินว่าสิตอบ
เออ
เอาบ่เอาหลายละเสียไปเอาเครือนี่
เออหาคือหาหยังมัดก่อน
อืมโดย
อันนี้จะจะรักมันบ่
นี่ละ
เป็นลักบัดนี้
โอ้เนาะ
คืออยู่บัดนี้
มันอยู่พิธีเลยเมื่อกี้นี่
อันหันไม่ต้องที่ลายเอาเก็บมาใส่
<laughs> อืมอืม
คือว่ามันใส่งานบ่ได้จังว่า
แม่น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 ได้แล้ว
อ่า โอ้มัน งอกมันยัง มันตัวงามก็เฮาก็เลือกไว้นะ
แม่น
ออกแปลกๆมัน
ไปเนาะ เฮ็ดหัวไว้ดีๆย่อยงัวเขากินอีกโอ้ยเสียดายตื้มนะเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว
เสียดายเนาะ เสียดาย
อืม ระวังพันตะปูไว้สวนเด้
มันจะเบี้ยวด้วยค่ะ
อืมอุ้ยบ่เหลือแล้ว
มีขาตัวบกเขาก็มีแต่ชื่อมาเทื่อหนึงเลยนะ
อืม
พวกเขานะฝัน
ดวงบ่เข้าก็บ่เข้าติ
พวกเขามันเบี้ยวนะ
อืม
มันเบี้ยว
ผ้าบ่คมเนาะ
โดยเล็กบกแข็งบ่
แม่นแม่นเป็นเล็กนี่เล็กบ่กล้า
เล็กบกกาเล็กบกกา
อืม เอาตะปูไว้แล้วบัดเนาะ
โอ้คันไผ
ถ้าได้ไม้ไผบ้านนี่เฮ็ดหัวนี่คักพาเป็นนิ้วเป็นนิ้วแล้วก็แอมไป
โดย
คักโลดละ อ่า อืม เอา พาลูกพาเมียเฮ็ดได้บาดที่นี่เนาะอ่าลูกเมียมาแล้วพากันสากกันสาเด้ อ่า
มันแล้วผ่าเห็ดเนี่ยผ่าออก
เออ
แม่ปกิมแล้วผ่าออก
บ่เราเบิ่งมันคือกระเจาะกระแจะอยู่ติ
เออว่าอยากเฮ็ดขาย
เออ
พอ พอได้พอบ่ให้ลูกซื้อมาครัว
อืม
เงินมาขายพอได้ประหยัดเงินไว้ มันซื้อตลอด
อ้าว
<laughs> สั่น
หักปานหยังพอดีบาดนี่
ทางเนาะ
โอ้ย
นี่
ผู้ใดสิคิดว่าเอาไม้ใหญ่นี่เฮ็ดฮาวมันนี่ แมวกิมบ่คิดเลยชวนเอง
เฮาคิดอยู่นี่
ว้ายของหอยแมวกิมบ่คงคิดแน่ <laughs> แล้วบัดนี้ พอดีชุบลงไปเลยแน่นติ่งเลย
เดี๋ยวเอาตะปูก่อน
อ่า ถอดนอกเลยเนาะ
มาดูไปกินโต๊ะไปดู ดูไปดู ปนหน่อยปนใหญ่เนาะ
แม่นเอาตัวใหญ่นี่แล้วก็เอาตัวน้อยซับมันยังแน่น
มันจะแข็ง
จังแน่นจังหนา
ได้คอนเต
อืม ไม่คอกงัวเพิ่นบ่ไอ้สวน
เออคอกงัวคอยคอกคอกคอย
เออ เออ
คอยอยากได้ขี่มัน
เออ
บ่แม่นงอกคอยงอกคอยก็ ยังบ่ทันได้ หลายยังตัวเดียวนี่แหละ
อืม
งัวเฮาก็ตัวเดียว
เจ้าของอะมีคู่งัวก็บ่มีคู่
อืม เนี่ยจึงหาเอาครูมันน่ะใจเย็น
อ่าดูตัวไกดูไปกิน
จะได้
โอ้ยหยัดมาแล้วนะดูเอาเรื่องไปดู
ด้ามค้อนก็สั่นเนาะ
ตามข้อนกระสัน
มันบ่ได้แฮงนะมันสั่นหลายกะ
บ่มัน
โอ้
คนก็บ่ได้มีแห้งเนาะ
ว่าบ่ คนบักกล้ามนึงว่าบ่มีแฮง
บ่มีเด้
อึบ อึบ อึบ
บ่มีเด้อบ่
โอ้ย ค้อนมันน้อยตะปูผัดใหญ่
คอนมันน้อย ตะปูใหญ่
แม่นถอนยาก
เจาะออกก่อนนะ อ่ะสิเจาะออกก่อน
โอ้พันพันออกว่าบัดนี้
มันออกเสียดายมันเสียดายตะปู
อืม
ซื้อสุวรรณ
เสียดายตะปู
จะได้ไหม
เดี๋ยวเสียดายไหมนะสิดอก
ไม่อันนี้ก็ออกมัน
เป็นหยังดอกได้ดอก
เป็นไม้อีก ข้ามามันตายแล้วตอกบ่เข้าได้ไหมนี่ได้
บ่
เออตอกเข้า
เป็นน้ำแข็งบ่
แข็งตอกเข้าก็ดึงบ่ออกอีก
เออ
ไม้อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้
ไม่วิกนี่เนาะ
ผู้บางคนสิว่าบ่แข็งแข็งขนาดไม้นี่
เออ
มันสิเหมือนกับไม้ติ๋วอะ
อืมเฮ็ดทานเนาะ
ทานก็บ่บ่ไหม้เด้อ
บ่ไหม้บ่
บ่
เออ
เอาซุ่มเข้าแล้วก็ไหม้เนาะ บัดเฮาเคลียร์ยาง ยางอันยางนี้มันมอดหมด
เออ
บัดเฮายามเฮาเคลียร์ออกกันนะ
มันบ่มีมันบ่แล้วก็บ่เป็นน้ำมันเนาะมันบ่เป็นยาง
เออมันบ่ โดย
อืม บักเข้าปานนี้ก็ตัดให้มันขาดเลยซะ
เออตัดขาดเลยได้เนี่ยนะ
เสียดายตะปูว่าซั่นเนาะโอ้ย ถ้าบ่เวียดกระทบเลยแหล้วพี่น้องเอ้ย
เสียดายนะยังใหม่ๆคันเก่ากระทบเด้อ ของใหม่ๆ
อืม แล้วคักแล้ว ในห่วงกว้างที่ก็ ขุดคูขึ้นปลูกหมักทั่วหมักทางไปนี่ก็โอ้ย ทำสิกิน อืม
กินนี่นะเฮ็ดพอได้กินพอได้ดู
แม่นแม่น
เอา
เบิ่งก่อนเนาะคันรักษางัวรักษานี่ใส่ฝุ่นใส่เฟือยได้มันก็งามพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้เคยปลูกได้
เออบ่เคยปลูกบ่
โดยหักใจอยากเฮ็ดเคยปลูกอยู่เคยปลูกหักบ่
เออ
มันบ่หลาย
เอ อ
ปลูกก็
เออเออเออ อืม
อันนี้เขาอยากปลูก
เออเอ๊บ
แบบมันมีน้ำแล้วเขาอยากปลูกไว้ยามแล้งนะ
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเนาะเอา
อันนั้นบ่มีน้ำแล้วก็ปลูกหลายบ่ได้เนาะ
โดยโดยเอาเฮ็ดโลดตามสบาย
มีน้ำบาดาลแล้วก็ ก็หดเอายามแล้ง
อืม เออคักแล้วคักแล้วบัดนี้ ไปไปพี่น้องเนาะบัดที่นี่ทั้งหมู่อย่าเด้งให้ขอตัวลำลาซะก่อนเนาะ พลาดกันนะขอโทษขออภัยเนาะนะลำลาก่อนพี่น้องสบายดี